สวัสดีครับแฟนคลับเบาเอทีเคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เบาเอทีภาพสีภรรยานะครับมากินข้าวจีข้าวจี้ครับข้าวจี้ นั่น ข้าวจีปาเต้ นี่ครับพี่น้อง จัด
ข้าวจี่ปาเต้จ้า
นี่ครับผมไทยเขาสิงแม่ค้าแล้วครับ
เขาซิงแม่ค้าแล้วค่ะ มาค่ะ
นี่ครับผมตลาดถนน
พากันมาซื้อซอยเด้ออยู่ถนนคนเดินเด้อ
ขายมือใดนะครับ
จันทร์ไอ้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
จ้าแม่น มาอุดหนุนแน่แม่ค้าใจดี
เป็นขายตั้งแต่จังโมงหอดจังโมงเนาะไหมค่ะ
อ๋อตั้งร้านบ่าย4 โมงจ้าถึง
ตั้งร้านบ่าย4 โมงหอด4 ทุ่มพอแม่ค้าตื่นแต่ตี
จ้า
3เหมือนเด้อพี่น้อง
เออแม่ค้าตื่นตัวสวยๆอยู่
นะครับ แม่ค้าก็งามครับลูกสาวแม่ค้าให้งามครับพี่น้อง
ลูกสาวก็งามแต่ละคน
โอ้ยอ่อนซ้อนนะครับ
จ้า
นะครับ อย่าลืมนะครับเด้อมาอุดหนุนนะครับ
จ้ามาอุดหนุนแน่ร้านสบายดีข้าวจี่ปาเต้
ผม ย่างไกลไปหอดไกลแล้วครับผมกลับมาครับ
ค่ะ มีหลายร้านอยู่แต่อย่าลืมร้านส้บายดีข้าวจี่ปาเต้เด้อ
โอ แม่นครับ โอ้ เดี๋ยว เพิ่นไปกี้เพิ่นบ่เดี๋ยวนี้ นี่ข้าวจี้ครับว่าเพิ่นไปเฮ็ดหลังร้านครับพี่น้อง โอ้
อันนี้คือเราต้องไปย่างเตาถ่านก่อน
อ๋อไปย่างเตาถ่านก่อนนะครับ
จ้าอันนี้มันจะกรอบนอกนุ่มในจ้า
เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก็เพิ่นสิไปเบิ่งกัน
เราต้องย่างเตาถ่านให้มันหอมค่ะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเฮ็ดผมไปเบิ่งหม่องย่างก่อน
ค่ะไปเลยค่ะ
นี่ครับ ผมสิว่าเบิ่งเบื้องหลังนะครับ
จ้าจ้า
หันหลังมาเบิ่งเบื้องหลัง <laughs> นี่ครับ
เบื้องค่ะเบื้องหลังเอาเบื้องหลัง
นี่ครับเบื้องหลัง อ๋อนี่ครับเพิ่นย่างอยู่หม่องนี้เพิ่นมาลีย่างอยู่นี่นะครับพี่น้อง
เอาเบื้องข้างอยู่
โอ้อัน นี้คือสูตรลับนะครับ สูตรลับนี่ใครเห็นบ่ได้เลยเพราะว่าทานเนาะใส่ทานจากไมโอ๊กอย่างดีเนาะ
แม่น
มันก็เลยนี่จักหน่อยนึงจะบอกไว้ได้
จะบอกไผเด้อว่าใช่ไม่โอ๊กค่ะ
นี่ครับ ครับผมนี่ครับ
ดูสองคนค่ะ
นี่ครับย่างบ่หึงปานใดเนาะเพราะอุ่นนะครับเนาะ
แม่นค่ะประมาณมื้อหนึ่งค่ะ
ย่างมือนึงเต็มๆนะครับเราตื่นมาย่างแต่ตี 3นะครับพี่น้อง
แม่นค่ะตอนนี้ยังบ่สุกเลยค่ะ
ตอนนี้ยังบ่สุกเลยครับ เอาเป็นอย่างคือข้าวจีครับ
ค่ะ อันใด
ว่าอะไรเอิ้นขนมปัง
ข้าวจี่ปาเต้ค่ะ
อันนี้เขาเอิ้นข้าวจีนมาครับ
แม่นค่ะอยู่ภาษาลาวเอยย่างแปลว่าจี่
โอ้พอดีผมบ่เป็นคนอีสานนะครับ
โอ้เว้าบ่ได้เลยบ่คะ
ฝึกเว้าประมาณอาทิตย์นึงนี่แหละครับ
อ๋อนิดหน่อยเว้าได้นิดหน่อย
เว้าไทยบ่ได้เลยบัดนี้ ไปครับพี่น้องครับ <coughs> กำลังเบิ่งนี่ครับเพิ่นกำลังเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ครับ ไปหยอกลูกสาวแม่ค้านะครับ
จ้าบ่เป็นหยังหยอกได้ เป็นหยังกัน
อู้ใส่แน่นๆเลยพี่น้องพุ่นนะ
ค่ะ
ปื๊ดประตูพุ่นนะ
ใส่ยัดให้แน่นๆจ้า จ้า
บ่แม่นว่าแต่มาไทยหรือไฮไลท์เด้
บอค่ะเสื้อโลด
อันธรรมดาคนตัวไปก็ไฮไลท์คือกันเนาะ
คือกันค่ะคือกันแม่ค้าโบโกงค่ะ
โอ้ นี่ครับ
แม่ค้าโบโกงการันตีได้ค่ะ
โอ้
ก้อนไหนก้อนนั่น
อันนี้ของแท้เลยนะครับ
อันนี้เขาสิหั่นครึ่งอยู่บ่
หั่นอันหนึ่งบ่หั่นอันหนึ่ง
ได้ค่ะ
บ่ เดี๋ยวอันนี้จะให้ผู้นี้เฮ็ด
โอ้ได้ลูกสาวจ๋าเพิ่นจะให้น้องเฮ็ดให้เพิ่นจะได้ถ่ายคลิป
แมน ขายดีนะครับพี่น้อง
มาก่อน
เอาละครับบังคับแม่ค้าแล้วพี่น้อง
จ้าได้เดี๋ยวจะ อาจารย์จับให้แม่ก่อนนะ
นี่ครับเป็นสะอาดสะอาดนะครับพี่น้องร้านนี้ นั่นเอง
อาจารย์เชิญเพิ่นจะถ่ายรูปมา
เอาละครับพี่น้องครับ
มือบอกเองข้างๆเรียง
สิรู้ว่าแม่กับลูกเฮ็ดคือกันบ่นะ
คนละสูตรกันค่ะ
คนละสูตรนะครับโอเคครับผม
มีสามคนกับคนละสูตรหมดเลยค่ะ
โอ้ลูกสามคนพุ่นบ่
แม่
อ๋อพวกเจ้าคือจัง พุ่นนะ
เปลี่ยนเวรกัน
คือจะบ่คล้ายๆเนาะลูกเล่าก็ได้
กี่ชิ้นดีคะ ชิ้นหนึ่งนะคะได้ค่ะ
ทอดเบิดเลยได้ค่ะขนม
น้องขอยัดขนมปังหน่อยลูก
เอาละครับ
เอาเผ็ดไหมคะ
ฮะ
เอาเผ็ดบ่คะ
เอามันนิดเผ็ดกับบ่เผ็ด
แล้วแต่เราชอบเผ็ด
เอาโอ้เอาเผ็ดจักหน่อยหนึ่งครับ
เผ็ดเค็ม
นี่ครับข้างหลังเพิ่นก็ไปย่างแล้วครับพี่น้อง ข้างนี้เพิ่นจอบเบิ่ง อันนี้มันเตาอีหยังนี่
เราขนมทางทองค่ะ
โอ้เดี๋ยวมาเถอะหนาเดี๋ยวผมสิมาถ่าย อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ เอาละครับเพิ่นใส่น้ำพริกเผาแล้วอันนี้มันหยังเนี่ย
มายองเนสค่ะ
มายองเนสนะครับ
ค่ะ
โอ้ฝรั่งเศสอย่างดี
อันนี้ตับบดค่ะ
แต่งหน้าแต่งหน้าเด้อยายเด้อแต่งหน้า
<laughs>
อันนี้คือตับ
แม่นค่ะตับบดค่ะเรียกว่าปาเต้
โอ้ มันเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ
โดย โดยค่ะหน่อย
เลยค่ะหน่อย เลยค่ะหน่อยครูจักว่าเป็นภาษาบ้านคนไหนทางฝั่ง
ผมเรียนมากครับผมหูจักอยู่
มาจากไหน โดยค่ะหน่อย
แมนค่ะ
แม่นค่ะ
ใช่ค่ะ
โดยค่ะหน่อย
โดนหน่อยนะครับ ผมเรียนอาทิตย์หนึ่งครับผมบอกเป็นเลยครับ
โอ้
ผมเป็น
อาทิตย์หนึ่ง
คนกรุงเทพครับผมแต่ว่า
โอ้ เว้ากลางชัดอยู่เนาะค่ะ
บอกว่าได้แล้วครับ
เว้าบ่ได้แล้ว
<laughs> บอกว่าได้แล้ว อ๋อนี่ก็ไฮไลท์ครับพี่น้องพักนะ
แม่นค่ะ
คุณนะ
เนื้อให้น้อยๆค่ะผักหลายๆแตงกวากับแครอทค่ะ
เอาพักอีกอย่าง นี่ อ๋อแตงกวากับแครอทนะครับ
แม่น
เป็นผักสดนะคะไม่ใช่ผัก
แต่ว่าผมไปกินของเขมรน่ะเป็นมะฮุงเด้
โอ้แม่นค่ะบางเจ้าก็ใส่มะฮุ่งค่ะแต่ว่าเป็นผักดอง
โอ้
สั่งได้นะคะกี่ชิ้นคะ ชิ้นหนึ่งนะคะเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ยกออกมาเลย
อันนี้บ่ต้องหั่นเด้อ โอ้ นะครับ ลูกค้าเริ่มมารุมแล้วครับพี่น้อง อันนี้คือหน้าม้าอ่านวะเนี่ย อ๋อ อย่าเว้าดังไร นี่ครับ อันละเท่าใดก่อน ลืมถามราคา
อันละ 50 บาท
อันละ 50 บาทนะครับ อันละ 50 บาทนะครับ ผมไปซื้อขนมอยู่ร้านนั้น เขาบอกว่าคนไทยอ่ะ 20 บาทนะ คนลาวลดให้เหลือ 20 บาท โอ้ เสียดายเนาะ
ขึ้นยากเลย
เออ ขึ้นยากเลย
ไปได้ให้
จังหวะ สองอันครับ อ๋อ จุกๆ เลยพี่น้อง 50 บาทนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
อร่อยบอกต่อด้วยนะคะ
ครับผม นี่ครับผม แซ่บอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเห็นไหมครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ